สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แล้วก็แอดมินคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้ ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดกันนิดนึงก็แล้วกันนะ แล้วสำหรับคลิปนี้แอดจะมีอะไรมาฝากทุกคนกันบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้ะ เรามาเริ่มต้นกันกับข่าวงานเข้ากันก่อนเลยก็แล้วกัน ไม่แน่นะคะ ปีศาจแดงอาจจะโดนแบนไม่ให้ไปแข่งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้านะคะ ก็สำหรับข่าวนี้ต้องขอเท้าความไปในเรื่องของทางเซอร์จิม ที่กำลังจะเข้ามาเป็นเจ้าของปีศาจแดง 25% หลักๆก็คือเซอร์จิมเนี่ยเกเป็นเจ้าของเอเนออสด้วยนะคะ แล้วเอเนออสก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของสโมสรนี้ในประเทศฝรั่งเศส แล้วเรื่องนี้นี่แหละที่มันกำลังถูกพูดถึงอยู่ในต่างประเทศณปัจจุบันนี้ เพราะกฎของทางยูฟ่าเขามีระบุเอาไว้ข้อที่ 5.02 นะ เขาบอกว่าเจ้าของสโมสรที่เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่จะไม่สามารถมีทีมที่ตัวเองเป็นเจ้าของลงเล่นได้เกิน 1 ทีมนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าหากไม่ว่าทีมนีสหรือว่าแมนยูไนเต็ดก็ตาม สโมสรใดสโมสรหนึ่งเนี่ยถ้าหากมีโควต้าในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกสโมสรหนึ่งก็จะถูกตัดสิทธิ์ในทันที รวมถึงในรายการยูโรป้าด้วยนะคะ ประมาณว่าถ้าหากนีสสามารถคว้าโควต้ายูฟ่าได้แล้ว ปีศาจแดงก็จะถูกตัดสิทธิ์ในทันที แล้วก็เหมือนกันถ้าหากปีศาจแดงคว้าได้นีสก็จะหมดโควต้าในทันที แต่แอดมินคิดว่าในซีซั่นนี้ปีศาจแดงน่าจะไปยูฟ่ายากอยู่นะ แต่สำหรับในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ สามารถไปได้นะ ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่มันกำลังถูกให้ความสนใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเซอร์จิมจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง เพราะถ้าหากจับพลัดจับผลูและทั้งนีสแล้วปีศาจแดงเนี่ยได้โควต้าด้วยกันทั้งคู่ แล้วจะมีวิธีไหนที่ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยสามารถไปเล่นในรายการยูฟ่าได้นะคะ แต่เอาตรงๆนะแอดมินค่อนข้างมั่นใจว่าระดับเซอร์จิมเนี่ยแกมีวิถีทางแล้วก็วิธีแก้ปัญหาอยู่แล้ว ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับกรณีของเรดบูลซัลซ์บวร์กกับแอร์เบเลซิกนั่นแหละ ที่ทั้งสองสโมสรก็ได้รับโควต้าในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองสโมสรเลยนะคะ ก็ควรจะต้องไปดูในรายละเอียดปลีกย่อยนะคะว่าทั้งสองสโมสรนั้นเนี่ยเขามีวิธีการแบบไหน ซึ่งถ้าใครที่มีความรู้เพิ่มเติม ก็ยังให้คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยก็แล้วกันนะ ตรงนี้แอดมินหาข้อมูลไม่เจอนะคะ ทีนี้มาต่อที่เรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันต่อเลย ล่าสุดมันมีสสท่านหนึ่งได้ออกมาขอโทษแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะ ก็สำหรับข่าวนี้ต้องขอย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วหน่อยนะคะ มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยทำผลงานได้ห่วยแตกมากๆเลย รวมถึงก็ได้มีการสร้างคอนเทนต์เยอะแยะต่างๆมากมายนะ ประเด็นก็คือในช่วงนั้นเนี่ยมันมีสสชาวกาน่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอแซค อาดอนโก เขาได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกาน่านะคะว่าบริหารประเทศได้ห่วยแตกเหมือนกับฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์แข้งกองหลังของผีแดงเลยนะคะ ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันมีการเปิดสภาแล้วก็มีการตรวจสอบรัฐบาลของกาน่านะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆกับประเทศไทยนั่นแหละ ที่มีการเปิดสภาแล้วก็ถ่ายทอดสดให้คนดูกัน ซึ่งระหว่างที่มีการถ่ายทอดสดนะคะ สสท่านเดิมก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยขอโทษแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เคยเอ่ยชื่อของเขาด้วยนะ เขาบอกว่าประธานครับจำได้ไหมเมื่อปีที่แล้ว ผมเนี่ยเปรียบเทียบรัฐบาลของผมเหมือนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมต้องขอโทษแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วย ในตอนนี้แม็กไกวร์สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เขาเหมือนนักเตะคนละคนกันเลย ตอนนี้เผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบเขาทำประตูให้กับทีมได้ด้วยนะ แม็กไกวร์ตอนนี้เป็นคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือรัฐบาลของเรา เขายังคงทำงานอะไรเดิมๆที่ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย แตกต่างกับแฮร์รี่แม็กไกวร์มากๆ ณ จุดนี้ผมต้องขอโทษแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ผมเคยเอ่ยชื่อเขาออกไป ก็หวังว่าในอนาคตผมจะได้เจอกับเขาในเร็วๆนี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็แล้วกันนะ สสกาน่าท่านนี้ก็พูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ก็ถึงกับเอาเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันในสภากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรัฐบาลของประเทศกาน่านะ โอ้โห ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวจากปากของฟาบริซิโอโรมาโน่กันต่อเลย โรมาโน่ล่าสุดก็ได้ออกมาฟันธงนะคะว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกสงสัยจะไม่รอดนะคะ น่าจะออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนะ ก็สำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกปัจจุบันนี้ก็ฟิตพร้อมสมบูรณ์แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้พื้นที่ในการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่บ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนที่พักเบรกทีมชาติฟันเดอร์เบกก็อยู่ในทีมชุด 11 ตัวจริง ที่ปีศาจแดงลงเตะอุ่นเครื่องกับเฮาซิตี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีนักเตะอีกหลายๆคนที่ลงสนามนะ ไม่ว่าจะเป็นอองโตนี่ มาร์ซิยาล ฮานิบาล เมดบี้ หรือว่าอเลฮันโด กานาโช อะไรประมาณนี้นะคะ โดยสำหรับเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมายืนยันว่า ยังไงซะฟันเดอร์เบกก็น่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมนะคะ โรมาโน่เขาบอกว่าในตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับฟันเดอร์เบกนะ เขาเป็นหนึ่งผู้เล่นที่ทางสโมสรเนี่ยหวังไว้เป็นอย่างมาก ว่าเขาจะย้ายออกในเดือนมกราคม แมนยูไนเต็ดแล้วก็ดอนนี่สามารถหาทางออกร่วมกันได้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะฟันธงได้ ว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหน ในตอนนี้มันยังเร็วเกินไป แต่โอกาสที่เขาจะย้าย ผมเชื่อได้เลยว่าเกือบจะชัวร์ โรมาโน่ก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับดอนนี่ ฟันเดอร์เบกถ้าถามในส่วนของแอดมินนะ แอดมินก็คิดว่าก็น่าจะต้องลาทีมอย่างที่โรมาโน่บอกนั่นแหละ เพราะเรามาคิดดูว่ากองกลางในตอนนี้เนี่ยมันมีใครที่พร้อมจะลงสนามได้บ้าง ก็ต้องบอกว่ามีกันให้พรึบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ สกอตแม็กโทเมเน คริสเตียน เอริกเซน โซฟิยาน อัมราบัต เมสันเมาส์ แค่รายชื่อนักเตะ 4-5 คนนี้เนี่ย แอดมินก็เชื่อว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกก็ไม่น่าที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับพวกเขาได้แล้วนะคะ ซึ่งบวกกับปีศาจแดงในตอนนี้ก็ต้องการที่จะรักษาสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็ไม่ให้โดนการลงโทษเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play ยังไงซะการปล่อยดอนนี่ ฟันเดอร์เบกในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยเนี่ย มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีมากๆให้กับปีศาจแดงในการเลือกตัดสินใจนะคะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกับเรื่องราวของเซอร์จิมกันหน่อยดีกว่านะคะ มันมีการเปิดเผยนะคะว่าไม่แน่นะ การทำงานในระบบของเซอร์จิมในหลังจากนี้เนี่ย มันจะเป็นการทำงานในระบบเดียวกันกับที่ท็อดด์โบลี่ทำกับเชลซีนะคะ ก็คือทำงานด้วยเงินนั่นแหละ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของเซอร์จิม หลักๆก็คือใกล้มากๆแล้วที่เซอร์จิมจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของปีศาจแดงนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วเมื่อไหร่ที่เซอร์จิมจะเข้ามาซื้อหุ้นสักที ข่าวมันออกมาว่าจ่อไม่รู้จะจ่อยังไงแล้ว ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ย มันติดอยู่แค่เรื่องที่ว่าวันที่ 23 นี้ มันเป็นวันขอบคุณพระเจ้าของฝรั่งเขานะคะ ก็เลยทำให้เรื่องสัญญาของเซอร์จิมมันถูกเลื่อนออกไปก่อน แต่ก็น่าจะมีการประกาศในช่วงสัปดาห์หน้านั่นแหละ แล้วหลังจากที่เซอร์จิมเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่นะคะ ทางสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ก็ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่า จากสิ่งที่พวกเขารู้มาเนี่ยก็คือเซอร์จิมจะเข้ามาเปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่ทั้งหมดของปีศาจแดงในทันทีนะคะ ซึ่งลักษณะมันก็จะไปคล้ายๆคลึงๆกับตอนที่ท็อดด์โบลี่เข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ของสโมสรเชลซีในช่วงแรกๆนะ ที่เปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่ทั้งหมด แล้วก็มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการซื้อนักเตะเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ ทางสื่อก็อ้างว่าเซอร์จิมก็น่าจะดำเนินนโยบายตามที่ท็อดด์โบลี่ทำเนี่ยเป๊ะๆเลยนะ ส่วนเรื่องที่ว่าอ้าวแล้วมันจะไม่ผิดกฎการเงินหรออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่การตกแต่งบัญชีนะคะ ถ้าปีศาจแดงมีความสามารถมากพอในการตกแต่งบัญชีก็น่าจะรอดได้นะคะ แต่ในระยะยาวอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะทั้งเชลซีแล้วก็แมนซิตี้ก็ตกแต่งมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ ในตอนนี้ก็ยังมีการสอบสวนอยู่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน ถ้าทนายเก่งพอก็น่าจะรอดนะคะ แต่ถ้าทนายเก่งไม่พอก็น่าจะไม่รอด แต่ถ้าถามแอดมิน แอดมินคิดว่าน่าจะรอดนะ เพราะทั้งสองสโมสรเนี่ยเงินหนาปึกเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตดูทีมที่โดนตัดแต้มเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทีมที่เงินเนี่ยติดลบกันทุกสโมสรนะคะ แต่เชลซีกับเรือใบสีฟ้าไม่ติดลบแม้แต่นิดเดียวนะ มีแต่บวกบวกบวก ซึ่งถ้าหากแมนยูไนเต็ดดำเนินนโยบายตามแบบที่ท็อดด์โบลี่ทำ นั่นก็หมายความว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้ รวมถึงตลาดซัมเมอร์เนี่ย น่าจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินค่อนข้างมากนะคะ ในการซื้อนักเตะหน้าใหม่ๆเข้ามา ส่วนจะได้ใครเข้ามานั้นก็คงจะต้องลุ้นกันในตอนนั้นก็แล้วกันนะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ